อ้าวตัดมาตอนนี้อ๋อมัน คือตอนขึ้นเครื่องบินไปเม็กซิโกแน่เลย
You know,
ซีน
I could tell it was your first kid.
ซี
น่าใช่
Could. Yeah. Back at the hospital, the way you were holding your baby and shit. I mean,
อืมแล้วคุยตอนที่ไปตอนโรงพยาบาล
sorry about the shit part. I didn't mean it in a bad way, you know? But yeah. Anyway, it's a great thing watching your kid grow up.
อืมได้เห็น
Yeah,
ลูกเติบโตขึ้น
I can imagine it is.
มา
What's wrong, man? What's the problem with you and your wife?
อืมมีปัญหาอะไรกับเมีย
Look,
ฟังนะ
Carol is the love of my life. We've always wanted to have a child.
แคโร อ่าฮะ
We tried for years. Every time we failed, it was like a part of us died.
พยายามจะมีลูกมา ตลอดแต่ก็ไม่มีสักที
And when it finally happened,
ในที่สุดก็มี
that day when we found out, we've never been so happy.
เรารู้สึกไม่ happy เหรอ
Then, everything went to hell.
เหมือนทุกอย่างมัน
And I ended up in prison.
ลงเหว แล้วฉันก็ไปติดคุก
Damn.
Yeah.
โรงพยาบาลปะนี่
Garden Hill Medical Center ทางที่เป็นนักโทษแหกคุกนี่มึงไปได้ทุกที่เลยนะ <laughs> ลงข่าวหน้าหนึ่งด้วย ประเด็น
The receptionist should know where to go.
ไปหาแคโร
These signs are so confusing.
ถามพยาบาลได้ไหม ว่านี่ไงหนังสือพิมพ์
I don't know, they seem pretty straightforward to me.
เฮีย มันยังขนาดนี้
Why? Are you my doctor?
แล้วคุยกับพยาบาลมันแบบอาจจะจำ หน้าได้ก็ได้นะ
What makes you think I'm your doctor?
Good evening, ma'am.
Well, aren't you?
No,
กูเป็นหมอของมึง
but I'll take it as a compliment.
Then where is my doctor?
I don't know, but you need to find him, and
อยาก
I need to see
fast.
จะมา
my wife, please.
หาเมียน่ะ
Okay, do you know which ward she's in?
She just had a baby.
Oh, congrats.
Hey, Benson, I found the maternity ward.
อืม
Take the elevator right there
We need to take the elevator.
โอ้โหขึ้นลิฟต์ไป
to the top floor. Then just follow the signs.
All right.
แล้วก็ตามป้ายไปเลย
นี่ดิ
บอร์ดเกม
เพย์บอร์ดเกม
เอาแล้วเหรอเอาหน่อยปะ
โอ้มันจะนานไหมเนี่ย
อ๋อไอเกมที่มันหย่อนหย่อน
ไอเกมเฮีย
ไอที่มันหย่อนหย่อนใช่ไหม อ่ะ ไปเรื่อยจริงก็คือเลี้ยงเลี้ยงคือชนะใช่ไหม อะไรวะ ก็ต้องตรงนี้สินะ อืม เฮ้ยจะเรียงแล้วว่า
หายแล้ว
นี่ ตรง นี่ แล้วมันจะเรียงยังไงอ่ะ นี่เหรอ มันนับคะแนนยังไงวะไอเกมเนี้ย
เรียง เป็นตัว x เป็นตัว i ตัว แนวนอน
Ha!
แบบเนี้ย
Suck it, loser.
อ๋อ
Bet you didn't see that one coming.
เรียงสี่คือชนะใช่ไหม
Yeah, right.
ใช่ โอเคเลิกเถอะ
โอเค
เลิกเถอะ
ตามเนื้อเรื่องดีกว่า มินิเกมมีอยู่ทุกที่
ขึ้นลิฟต์
10 20 30 40
อ่าชั้นไหนนะ
เอ้ายาม
Wait.
อุ้ย
เอ้า
ที่ผ่านละ
จำหน้าได้หรือเปล่าเนี่ย เฮีย อ๋อมันแค่มาขึ้นด้วยจำไม่ได้หรอก
You guys seem familiar.
เออ
ไอ้หน้าคุ้นๆนะนี่อ่ะเคยเห็นมาก่อนหรือเปล่า
เคยเห็น แล้วไม่เคยอะ
ไม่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 น่านะ โอเค
Whatever.
ไม่มีอะไรหรอก <laughs> ลีโอจะใส่ ลีโอไม่จะใส่อย่างเดียว
But your faces are so familiar.
แต่
แต่หน้ามัน คุ้น จริงๆนะเว้ย
Sure I've seen you somewhere.
มันกูเคยเห็นสักที่อ่ะ
น็อกเอาท์เลยวะ
คือโอ้โห หรือว่าจะคุยเรื่องอื่นเสียใจไปเรื่องอื่น
เนี่ยแต่ว่ายังไม่เจอหน้าลูกเลยนะถ้าน็อกเอาท์อาจจะไม่ได้เจอหน้าลูก
เอออาจจะไม่ได้เจอ คุยไปเรื่องอื่น
It's probably me.
It is?
Yeah, I'm here a lot. I <coughs> got this disease.
Oh.
The doctors can't <coughs> figure out what it is, but
Okay.
ต้องรีบไปหาหมอคือแกล้งป่วย
Yeah.
<coughs> you don't have to worry about it.
ไปเลย
<coughs> They don't think it's contagious. It's fine.
ไปกลัวแบบ
All right.
ติดเชื้อด้วย
Well, this is my floor, so feel better.
เออถึง ชั้นกูแล้ว
จริงๆได้จะยังไม่ถึงแต่รีบออกก่อน
Nice.
เพราะว่าเราไอ
I know.
เอ้ยฉลาดว่ะวิน เซนต์
So, you excited to see your baby?
I'm more nervous.
หาเด็ก
Understandable. I was nervous too, but don't worry. You'll be fine.
ตามหาแครอล
Thank you.
ตามป้ายมันบอกให้ตามป้าย เฮ้ยไหนอ่านนี่ก่อน Eye Center ไปซ้าย อ๋อทุกอย่างไปซ้ายหมดเลยดีวะ
All right, this is fun.
What the fuck?
Maternity Ward นี่ไงซ้ายมือ
Yeah, I'm really good at this.
<laughs> ไปนั่งรถเข็นเฉย
balance balance
นี่คือมีดิอ๋อ balance เพื่อทำคะแนนสินะ ไปเรื่อย <laughs> อันนี้คืออะไรอ่ะซ่อมไฟให้ช่วยไหม ดีป่ะมันจำหน้ากูได้หรือ
So,
เปล่าเนี่ย
what's happening here?
The bulb's blown out. It's the third time this week.
Problem with the wiring?
No, the wiring's fine. I think it's a ghost.
What?
ฮะคิดว่าผี ทำ What the fuck ไม่ต้องไปฟังมันหรอก
Don't listen.
มันไม่ใช่ผี มันไม่ใช่ผีอ่ะ
Trust me, okay? It's not a ghost.
How can you be so sure?
Excuse me.
I've seen them a lot.
เออโทษที
โอ้ยเห็นผีหลายครั้งด้วยไอ้ตัว
Whatever. Just be careful up there.
นี้
No, I'm not.
พ่อเด็กหรือเปล่า
Buddy.
Ghosts
อ๋อไม่ใช่แต่เพื่อนผม
I'll get
And so can electricity.
วินเซนต์อะ
You see what I have to deal with here?
โอเค
What are you looking for?
Beer, man.
เบียร์แมนขายเบียร์ในโรงพยาบาลเนี่ยนะ
So?
ฮะพี่เบียร์จริงด้วยเหรอ
Excuse me, ma'am. My wife just had a baby.
You need help.
What's the name, please?
Yep,
มึงต้องการ ให้กูช่วย
I do.
Carol.
I really need to get
คาโร
Already?
shit-faced.
คาโรโมเรติ
Right, just follow me, sir.
Yeah, good luck with that.
Thanks.
Thank you.
ตามมาเลย พยาบาลไม่อ่านหนังสือพิมพ์วะจำไม่ได้วะ
เปิดทีวี
Hey, Leo. You coming?
I love this.
Hey, Leo, get over here.
Hey, Vincent, come check it out.
เรียกลีโอมาด้วย
Thanks.
Thanks.
คลอดละ
Hey, Carol.
แคโร ล
You okay?
เป็นไงบ้าง
I'm fine.
สบายดี
Vincent, what are you doing here?
วินเซนต์ เธอทำอะไรอยู่
She's my daughter, too.
ลูกสาว ฉันใช่ไหม เฮ้ย
This is, Leo.
นี่ลีโอ
It's nice to meet you, ma'am.
เดี๋ยวรู้จัก
Yeah. Baby girl, huh? I'll leave you guys alone. I'll be waiting outside.
เดี๋ยวรอข้างนอก
Yeah. And, congrats, by the way.
ยินดีด้วย เอาละดราม่าวินเซนต์กับเมีย
Can I hold her?
ขออุ้มได้ไหม
Okay.
อุ้มลูก อืม น่ารักว่ะ ลูกสาวด้วย
She's so beautiful.
เธอสวยมาก
She is.
ใช่
You know, I miss you.
รู้ไหม ฉันคิดถึงเธอมาก
Vincent,
วินเซนต์
please.
ได้โปรด
I love you so much.
รักเธอมากด้วย
I just have to finish this.
ฉันจะ จบทุกอย่าง
You have to trust me.
เชื่อ ได้โปรดเชื่อใจฉัน
Carol.
แคโร
What do you want me to say?
อยากจะให้พูดอะไรอ่ะ
I just
ก็แค่
want you to trust me, okay?
เชื่อใจ
Things will be different.
ฉันแค่นั้นเอง
You keep saying that, but you're gonna get yourself killed.
ทุกอย่างมันจะเปลี่ยน ไป
I can't live with that.
เธอกำลังจะฆ่าตัวตายอ่ะ
I'm not gonna let that happen. I promise.
ฉันจะไม่ทำให้มันเกิดแบบนั้นขึ้นแน่นอน
You have to trust me, Carol.
ขอให้เชื่อใจแค่นั้น แคโร ก็เมียเป็นห่วงแหละ เมียไม่อยากให้ไปยุ่ง แต่เรามาถึงขนาดนี้แล้ว เสียงรถตำรวจนี่ เอาละไอ้เหี้ยเออ <laughs> อีกแล้วเหรอวะ
เอ๊ะมันรู้ได้ไงวะ ไอ้ยามเฮียนั่นแน่เลย
เออ น่าจะใช่นะ
ไอ้ยามหน้าน็อกเอาแม่งไหวเฮีย
เออ จริง อาจจะเป็นไปได้วะ
Shit. Vincent, we need to get the hell out! There he is! The cops are here!
No shooting! We're in the hospital!
อ๋อยิงไม่ได้ในโรงพยาบาล
Okay, let's go.
ยิงไม่ได้
ชิบหาย
เฮ้ย แล้ววินเซนต์รู้อะไรหรือเปล่าเนี่ย
รู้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 
โอเค ได้ยินเสียง
ตะโกนสลั่นโรงพยาบาลเลยไอ้เหี้ย
Carol.
แคโร
Just go.
ไปเหอะ
Go.
ไป ไป ไอ้เหี้ยมุมกล้อง มาละ
เดี๋ยวนะนี่บังคับคนเดียวเหรอ
เฮ้ยชิบหาย เฮ้ยทำไมต้องหนีคนเดียววะ ชิบหายละ
เฮียโคตรหนัง
เฮ้ยมันตัดฉากสลับ เหี้ย เอาเรื่องว่ะ โอ้โห สวย
นี่ไง
นี่ไง ไอ้ยามคนนั้นน่ะใช่ปะ ไม่น่าใช่วะ
มึงฟ้องตำรวจ
คนละคน
หาพ่อมึงเหรอ
โอ้โห ตายปะน่ะ ถ้าตกนี่ตายนะ ชีพหายแล้วกู วิ่งต่อ หยุดนะ เฮ้ย หลบไป หลบไป อุ้ยไอ้เหี้ย
เว้ย เหี้ย
Freeze!
อาจเป็นเพียง
โอ้โหตัดฉากแบบหนังเลยอะ
มือ แต่มันก็สายไป
ยอม ยอมเหอะ หยุดนะ
ฉลาดมาก
Hey,
เฮีย
is anybody in here?
ชีพหาย
เต้วเหรอ
Better show yourself.
Murray, you got anything?
No, it's all clear.
มันไม่เห็นวะ
โอ้
อุ้ย
พ่อมึง
เยอะ เยอะจัด แต่มันหันหน้าไปฝั่งนั้นนะ เรียบร้อย
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย
เรียบร้อย แต่มันยิงไม่ได้ไง มันยิงไม่ได้ เพราะว่าอยู่ในโรงพยาบาล
เจ๊เค
อุ้ย
ลงลิฟต์แบบไม่ใช่ลิฟต์
เฮ้ย โคตรโหดเลยอะ ลีโอ ไอ้เหี้ยเข้ามาห้องผ่าตัด ชิบหายละ
เอา
Okay, take it easy.
วิ่งใหม่วะเนี่ย
หยุดห้ามขยับ ไม่เหมือนจะ เฮ้ย ดูเพลินไปหน่อย โทษที
เหมือนจะต้องวิ่งเข้าห้องผ่าตัดแล้วแบบล้อไปเลยอ่ะ
เอ้า อ๋อ เมื่อกี้ไม่ได้บังคับ ไม่ได้กดอะไรเลยไง ก็เลยโดนจับ นึกว่ามัน cutscene ไอ้เหี้ย ภาพมันตัด cutscene แบบว่าเนียนมากอะ จนไม่รู้ว่าเราบังคับแล้วอะ ก็คือเราต้องบังคับตั้งแต่ห้องพยาบาลสินะ โอเค รู้ละ มันตัด cutscene เนียนจนไม่รู้ว่ามันเป็น cutscene อะ
I need to get up in that vent.
ไม่รู้ว่าเป็น gameplay อะ
เกมดีเกมดี
มันจะคานตามมาเปล่าวะ
โอ้โหโคตรหนังอะ
อุ้ยดูมันตัดฉากไว้มันโคตรเนียนเลยว่ะ คือตัดแบบ cutscene เนี่ยเห็นไหมมันเนียนไปกับ gameplay เลยอะ
เนี่ย
โคตรเอาเรื่อง
เอา ไอยามโอ้โห
โอ้โหเกม fighting
Let's go.
<laughs> มุมกล้องแบบนี้เกม fighting เลยอะ
นี่ไง เย็บ นี่
มุมกล้องแบบ Tekken เลยอะ Street Fighter
อุ้ย กระโดดต่อยเหรอ เอา นี่ ลีโอ
เชี่ยโคตรเอา
He's over there.
โอ้โหโดนล้อม
เคเค
I'll beat every single one of you. Come on.
นี่
เคโคตรเท่เลยว่ะ
นี่เขาเอาหัวไปดิ
ลีโอสายบู๊อ่ะเอาจริง
นี่แกล้งตำรวจเหรอ อุ้ยมันสู้มันสู้
เฮ้ย
มาละ อุ้ย
โดนละ สวยผู้หญิงก็ไม่เว้น
อีกทางอีเวน เฮ้ย
อือหือโคตรเท่เลยว่ะ
เอาไม่หมด ตัดไปที่วินเซนต์นะฮะ
ตัดไปที่วินเซนต์สินะ เฮ้ยตำรวจ
Damn. I need to find a way out of here.
ไปยังไงวะอัน เนี้ย หาทางอื่นเหรอ
หน้าต่าง
เชี่ย
โอ้โห
I don't know. I don't
เร็วทำไม่ได้นะ
ต้องหลบ
stupid.
ต้องหลบต้องหลบรอมันหันหน้าไป
I'm not so sure.
Hey, you think it came through the ventilation?
Yeah, looks like it.
โอเค
So, where'd he go?
I guess he jumped down and ran out.
Yeah,
สวยบันไดเหรอ
fast.
Good explanation, right?
เอาเรื่องว่ะ
Well, he's not hiding in here.
Looks like quite a drop from that vent.
You think he might be hurt?
Maybe.
เฮ้ย ถีบกระจก โอเค ตัดสลับลีโอ
Stop! You're under arrest!
เฮ้ย
You're coming with me.
จับตัวประกัน
ตัวประกัน
ลีโอนี่บูตลอดยิงเหรอ
Put the gun
ถอยหลัง
down now!
Shut up! Just back away!
Don't hurt him!
Shut up!
ถอยไปเรื่อยถอยไปเรื่อย
You can't win this!
ปิดประตู ได้ไหม ไม่ได้เหรอ
Just back away!
Don't do anything stupid.
เฮ้ยตำรวจบัส
อย่าทำอะไรโง่ๆนะ
Get over here.
Take it easy.
ไม่ทำกูก็โง่
Fuck! Piece of shit door! Open!
เปิดดิวะ
ตราบใดที่มีตัวประกันมันก็ไม่กล้าทำอะไรหรอวะ
กล้องวงจร
เฮ้ย กล้องวงจร
เนี่ย อุ้ย ชอบว่ะไอ้เหี้ยเกมดี
กล้องวงจร อันนี้คือเห็นหมดเฮ้ยอะไรวะ
Oh, crap. Damn. Think, Vincent, think.
ต้องเนียนเนียนไปกับฝูงคน
I'll try to blend in.
ยังไงอะ
นั่งวะ
มันได้เหรอวะ
เจ๊
เอ้า
Good evening, ma'am.
ไอ้เชี่ย
เหี้ยโคตรหนังอะ
Good evening, officer.
โคตรหนังอะ
We have two fugitives at large in the hospital right now.
I know, I know. My colleague just called me. I think it's these two guys in the paper.
ต้องรอให้มันไปแล้วค่อยลุกสินะ
Yes. You seen them at all?
No. Are they dangerous in any way?
ไปถามพยาบาลว่าเห็นไหม
You see them, you make sure you stay safe. Stay away and call for any of us, okay?
Will do. Let me know if there's anything else I can do to help.
Sure. We'll be patrolling this wing for now, so we'll be close by. If you see or hear anything suspicious at all, you let us know, okay?
หืมเดินมาส่องอย่างนี้เลยเหรอ
Of course, officer. Thank you.
เฮ้ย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  เฮ้ย
Stay safe, ma'am.
มันสงสัย อุ้ยตกใจแข่งสู้เหรอวะไอ้เหี้ย
ใจดีสู้เสือ
โอเคโอเคนี่น่าลุกได้ละ ไป
หันหน้าไปทางนั้นด้วยตอนลุก
เฮ้ยแล้วทางไหนวะ ไปไหนวะเนี่ย
น่าจะทางนี้แหละ
โอเคถูกละ
There he is!
อุ้ย
That's nowhere to run!
ตัวตก
Freeze!
To hell with it.
ชิบหาย ละ
I'll jump out of the window.
เจ็ดเค
โอ้โหย
อุ้ยอุ้ย
เจ็บ มาเจอวินเซนต์พอดี
Are you shitting me?
แม่งล็อก ไอ้เหี้ย
Come on! Open! Freeze! Fuck! Surrender!
อย่าอย่า ไม่ยิงนะ
Freeze! Shit!
ไอ้เหี้ยปืนไม่มีกระสุน
ปืนไม่มีลูก
Under arrest.
ชิบหาย
Come on, let's go.
สู้เหรอ
มันต้องหมายยนตอกอ่ะมันต้องสู้อ่ะ โหโดนจับ
เฮียเอาวินเซนต์
Damn. I need to help him.
ต้องช่วย
The car.
รถ
รถ
มาที่รถ
คือยังไงวะ คือยังไงอะ
There he is.
อ๋อได้ไงโดนจับอยู่ ขับรถลงไปชนเหรอ หรือว่าขับรถไปรับหรืออะไรยังไง
น่าต้องไปรับ
เฮีย
โคตรหนังโคตรหนัง เจ็ดเค
<laughs> เท่เลย
เอเค อุ้ย แม่งเท่ว่ะ
เชี่ยโคตรระทึกตื่นเต้น แล้วไงต่อปืนจ่อขนาดนั้นรอดได้ไงฮะ เฮ้ย
โอเค let's go อุ้ยโดนยิง
ถามจริง อุ้ยอุ้ยหลบได้เฉย
อุ้ยโดนยิงไปด้วยนะน่ะโดนไปนัด
โดนไหมน่ะ
แต่ไม่รู้ว่าในเนื้อเรื่องมันจะโดนหรือเปล่า พีเค
อือหือ
เหินตามลุงฮิวนะฮะ
เหินนี้ใช้ได้นะฮะเหินนี้รอดเลย
หลุดร้อยครับหลุดร้อย
เหินนี้มีโอกาสหลุด100%
สนามบินนี่มันค่ายทหารนี่หว่า
Sure it's a good pilot, right? Yeah,
ใช่ไหม
kind of sure.
Come on, man.
โอ้มันมีเส้นสายในค่ายทหารหรือเปล่า
You know I'm not a fan of heights.
วะวินเซนต์อ่ะ
Don't worry. Emily's a great pilot. She was practically born on a plane.
เกิดมาเพื่อขับเครื่องบินเลย ผู้หญิงคนนี้ ก็คือคนที่ขับให้เราตอนฉากที่มันตัดไปอะแหละ คือคนนี้ แล้ววินเซนต์มันรู้จักได้ ไงวะ
Long time no see, Vincent. How you doing?
ไม่เจอนานเลยนะวินเซนต์
Good.
เป็นไงบ้าง
Hey, Leo. Nice to meet you.
ผมเลียว
You too.
อืม
So, you're a friend, I guess?
Yeah. I hear you're a good pilot.
ได้ยิน ว่าเป็นนักขับที่ดีใช่ไหม
Well, I don't know about that, but thanks.
ขับเครื่องบิน
Okay.
Emily, does this thing fly?
อั
Does it look like a fucking bike?
นนี้ขึ้นบินได้ไหม
Of course it flies.
มันดูเป็นจักรยานหรือ ไงอ่ะ
Where are we going?
มันก็ต้องบินได้สิวะ
Mexico.
จะไปไหนเม็กซิโก
Mexico?
เม็กซิโกเนี่ยนะ
You gotta be kidding me. That's way too far.
ล้อเล่นปะ เนี่ย ไกลเป็นบ้า
I'm not flying to Mexico.
กูบินไปเม็กซิโกไม่ได้หรอก
Emily,
นะ
you know I always pay you good.
If you want to go to Mexico, you're gonna have to pay me way more than good.
แต่กูจะจ่ายมึงหนักเลย นะ
We'll pay you double. Just take us there.
อือฮึ ในโปรด
Double, huh?
จ่ายสองเท่าเห รอ
You good for that, Vince?
Yeah. Where are you going?
ไปไหน
Where do you think? Mexico!
มึงคิดว่ากูจะไปไหนอะเม็กซิโกสิวะ เฮ้ยตกลงง่ายๆอย่างนี้เลย
เรื่องเงิน อะไรก็ได้
อื
Come on, Harvey.
ม
Come on, you gotta believe me.
แต่พามาฮาวี เหรอ
I'm telling you the truth. I would never say anything.
เม็กซิโก มันบรรยากาศแบบนี้
โอ้ไอ้มัน
I would never do that.
ไอ
โดนเรา
You know that.
เล
จับอะทรมานใช่
I didn't say anything.
ไหม
They tried to get me to say something, but I didn't. Because that's not what I do. You know that.
ไม่รู้มันรู้ได้ยัง ไง
You gotta trust me, Harvey. I promise. Please.
คุณก็รู้คุณฮาวิ
Please.
Let him go.
Oh,
ปล่อยมันไป
ตายแน่ไอ้ตัวนี้
ขอบคุณ
thank you. Oh, God.
กูว่าไม่ปล่อยจริงหรอก
You're doing the right thing, Harvey. You're good, Harvey.
ตายแน่กูดูทรง
รอเดือดช่องแชทบอกว่ารอเดือดเหรอ
What are you thinking?
We need more men. He's coming.
Got it. Oye, Juan.
Dime, jefe.
Necesitamos más hombres.
Ya, dale. ¿Cuántos?
Todos.
Todos. ¿Pero qué pasa?
เสียงปืนลั่นหรือเปล่า เนี่ย
Preguntes tanto, hazlo nomás.
ตั้ม
Whoa, whoa, wait, what? No! No, no!
กูว่าแล้วไอ้เหี้ย
อืม ปากโป้ง
ไม่รอด
มันไม่เลี้ยงไว้อยู่แล้วครับดูจากนิสัยมันละ
อืม ติดเสื้อเกราะด้วย
Hey, here you go.
Hey, Vincent, who is this Emily, really?
Don't even ask.
You ready?
พร้อมไหมยัง
Yeah, I just need to fill her up. Help me out.
Sure.
เติม
The gas tank's right over there.
น้ำมันเต็มแล้ว
Yeah.
What do you think? Is this a good landing spot?
Let me see.
อ๋อเลือกจุดลง
Yeah, but it's gonna be a long walk through a dense jungle.
That's fine.
เดินไกล
You could also parachute down here. That would get you way closer.
ถ้าไปตรงนั้นจะใกล้กว่า
No thanks. I'm not good with heights.
อ๋อไม่มันไม่ชอบ
Whatever you want.
ที่สูงมันก็เลยเลือกจะลง
Wait, Emily.
ที่ตรงนั้น
Do you have parachutes here?
I do.
Hell no, Vincent. Are you crazy?
Do you know how much time that would save us?
สรุปแล้ววิน เซนต์ก็เอาไปลงตรงนั้น
I don't care.
อยู่ดี
I haven't even seen a parachute before.
It's not that hard. You just pull a cord.
อ๋อ ไม่เคยโดดร่มมาก่อน
Right, Emily?
มันกลัวความสูงไง
Well, technically, <laughs> you're right.
ตามเทคนิคแล้ววิน
Come on.
เซนต์ถูก
What do you say?
ชี้ป่าแล้วจะเลือกเดินหรือเลือกแบบว่ากระโดดร่ม
โดดร่มเลยวัดใจ
ถ้าตาม เออ
กูอยากเห็นมัน
Oh, shit. All right, all right.
<laughs> อยากเห็นแม่งโดดร่ม
มันกลัวความสูงไงมันไม่อยาก โดดร่มไง
How hard could it be, right?
Don't worry.
ลีโออะ
เอออยากเห็นมัน โดดร่ม
Figure it out. On your way down.
Hey, that's not even funny.
ไม่ตลก
ไม่สนุก
Relax.
นะเว้ย
I'll show you the basics before we jump.
ก็เหมือนกระโดดธรรมดาเปล่าวะ
Yeah, you better.
Are you being cocky now?
What? No, whatever.
มึงขี้ขลาดหรือไง
Just show me the basics. I got this.
Good. Emily, I'll handle the fuel.
All right.
เอ้า
Sorry, that's just, it's coming with it.
Yeah, just get it on the plane, okay?
Got it.
น่าจะเป็น ร่มชูชีพ เหรอ
ร่มเหรอ
Guys, can you please find my logbook?
ปิดเครื่องเติมน้ำมัน
อ๋อต้องปิดก่อนแล้วก็ดึง
Logbook
อืม
Here it is. I'll just give it to Emily.
มีอะไรให้เก็บอีกไหม
Leo,
เอ้ามี arcade เกมให้เล่นด้วย
look what I found. Let's play.
ไม่เอาดีกว่าเฮียเดี๋ยวเสียเวลาอีก
Look what I found.
Open Hangar Door
You got it. I don't know, a game or something.
โอ้มินิเกมเต็มไปหมดเลยวะ
All right. Yeah, let's play. I'll beat the shit out of you.
Hey guys,
The hell you were.
I need my logbook.
อ๋อเอา logbook ไปให้
I'm a fucking pro, man.
กับเอมิลี่ก่อน
Watch me.
The hell you are.
อ่ะนี่นี่นี่
Here you go.
แล้วก็ไปเปิดประตูไอ้นี่ เปิดตรงไหนอ่ะ ตรงนี้เหรอ ต้องรอ ต้องรอลีโอ
ล้างหน้า ล้างหน้าล้างตาก่อนตอนฝั่งนี้เหรอ
คนละฝั่ง เปิดสุดเลยเหรอโอเค ขึ้นเครื่องบินได้
Vincent, get in.
วินเซนต์ขึ้นมา
อ้าวขึ้นไม่ได้ปะโอเคมาละ
โอ้โหแล้วก็มาฉากบนเครื่องบินสินะ อ๋อที่มาที่ไปมันเป็นอย่างนี้
ใช่ เดี๋ยวเรื่องจะจบก็ต่อเมื่อไอ้ฮาวิตายแน่นอนดูตรงละ